สวัสดีครับผมเคียงเอกพลในทันเทรนลงทุนทองกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ครับสั้นๆและก็กระชับแล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อจุดที่จะขายทำให้ทองคำประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน 2566 ทองส่งสัญญาณเชิงบวกนะครับแต่แรงซื้อเนี่ยก็ยังคงมีไม่มากนักนะครับทีนี้ครับต้องมาลุ้นตัวเลข GDP คืนนี้ครับว่าจะพาทองเนี่ยดีดขึ้นไปต่อได้หรือไม่นะครับตอนนี้ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลื่อนไหวตัวเองอยู่ในกรอบเดิม ซึ่งหากราคานะครับย่อมาแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่า 1,970 เหรียญมีโอกาสครับที่ราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 2,010 เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับแนะนำนะครับว่าเล่นสั้นรอจังหวะในการทยอยซื้อตามแนวรับรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทองแท่งเลขมงคล ausiris ร่วมทำกับอาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสตัวเลขชื่อดัง เปิดขุมทรัพย์ ดูดเงินเข้ากระเป๋ารัวๆ ทองแท้ 99.99% เริ่มต้นเพียง 3,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
มาดูกันที่ราคาทองคำบ้านเรากันก่อนครับตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายวันนี้นะครับมีการประกาศออกมาเพียง2ครั้งเท่านั้นครับล่าสุดก็คือเมื่อตอนช่วงเช้า 10:26 น.ทองคำแท่ง 90.5 นะครับสมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ 32,300 บาทรับซื้อคืนนะครับ 32,200 บาททองรูปพรรณครับขายออกจะอยู่ที่ 32,800 บาทรับซื้อคืนนะครับ 31,623 บาทครับก็ ประกาศออกมาเป็นครั้งที่2นะครับปรับบวกเพิ่มมา50 บาทนะครับจากการประกาศครั้งแรกแต่ก็ปรับลดลงถึง100 บาทเลยทีเดียวนะครับ จากราคาของเมื่อวานนี้ ก็ได้รับแรงกดดันนะครับจากการแข่งข้าของเงินบาทนะครับทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมาแรงเหมือนกันครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทางออสซิกันบ้างครับ สำหรับในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทางออสซินะครับ 96.5 เนี่ยออสซิรับซื้อคืนนะครับก็จะอยู่ที่ 32,243 บาทครับขายออกนะครับก็จะอยู่ที่ 32,288 บาทในส่วนของราคาจากทางออสซิครับข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำราคาทองคำเมื่อคืนปิดลบลงมาครับหลุดต่ำกว่า 2,000 เหรียญโดยได้รับแรงกดดันครับจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีครับปรับตัวพุ่งขึ้นแต่ตลาดครับยังคงกังวลเกี่ยวกับปัญหาภาคธนาคารของทางสหรัฐนะครับหลังจากมีรายงานนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยไม่เต็มใจครับที่จะเข้าแทรกแซงในกระบวนการช่วยเหลือขณะที่นักลงทุนนะครับต่างจับตารอดูในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือตัวเลข GDP นั่นเองครับประจำไตรมาสที่ 1 ที่จะมีการประกาศในวันนี้นะครับตอนเวลาทุ่มครึ่งรวมไปถึงนะครับดัชนีการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลหรือตัวเลข PCE ครับที่จะมีการประกาศในวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้ครับ ซึ่งจะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะครับที่ให้ทางเฟดเนี่ยให้ความสำคัญครับอาจที่จะทำให้ราคาทองคำนะครับผันผวนแรงได้ถ้ายังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยครับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้ครับคืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเนี่ยหลายตัวเลยทีเดียวครับซึ่งก็คาดว่าราคาทองคำน่าจะกลับมาคึกคักอีกทีนึงครับตัวเลขแรกนะครับที่เราจะต้องติดตามเลยก็คือตอนทุ่มครึ่งเป็นในส่วนของตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศครับหรือตัวเลข GDP นั่นเองโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอยู่ที่ระดับ 0.2% เท่านั้นโดยตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ระดับ 2.6% ครับทีนี้นะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดหรือว่าลดน้อยลงจากครั้งก่อนนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำครับ ถัดมาครับตอนเวลาทุ่มครึ่งเวลาเดียวกันเลยครับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นนะครับก็คือคนว่างงานเพิ่มขึ้นโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ 247,000 ตำแหน่งครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ระดับ 245,000 ตำแหน่งหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยคนว่างงานออกมาเพิ่มขึ้นก็จะถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำเช่นกันครับ ตัวเลขสุดท้ายครับตอนเวลา 3 ทุ่มยอดขายบ้านที่รอการปิดขายนะครับโดยตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยก็คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงเช่นกันนะครับอยู่ที่ระดับ 0.6% ครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ระดับ 0.8% หากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดหรือว่าลดน้อยลงจากครั้งก่อนนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำเช่นกันครับเท่ากับว่าตัวเลขคืนนี้นะครับเลขสำคัญสำคัญเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่หนุนต่อราคาทองคำครับก็ต้องติดตามกันนะครับว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะหนุนทองหรือไม่ครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดจะอยู่ที่ 2,009 เหรียญปรับตัวลงไปต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ 1,983 เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด 26 เหรียญครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเดิมนะครับราคาทองคำสปอตสำหรับราคาจากทางออสเซนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 32,460 บาทฝั่งขายออกนะครับก็ปรับตัวลงมาแรงเช่นกันนะครับขายออกต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 32,140 บาทนะครับใครมีซื้อเมื่อวานมีซื้อไว้นะครับก็ดีใจด้วยครับสำหรับในส่วนของกองทุน SPDR นะครับวันนี้นะครับถือครองคงที่ล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ 930.04 ตันนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับกองทุน SPDR เนี่ยมีซื้อไว้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการขายออกไปนะครับตรงนี้ยังคงมองบวกได้อยู่นะครับในส่วนของกองทุน SPDR ค่าเงินบาทนะครับก็พลิกฟื้นทยอยแข็งค่านะครับหลังจากที่ข้อมูลการส่งออกของไทยเราเนี่ยออกมาดีเกินคาดครับโดยในส่วนของยอดส่งออกนะครับติดลบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนอกจากนี้นะครับยังมีกระแสเงินทุนจากต่างประเทศนะครับที่ไหลเข้ามาลงทุนในตลาดพันธบัตรแล้วก็ตลาดหุ้นของไทยเราครับสวนทางกับทางสหรัฐนะครับที่ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยออกมาแย่ครับประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็อยู่ที่34 บาทถึง 34.20 บาทต่อดอลลาร์นะครับกรอบแนวรับนะครับจะอยู่ที่34 บาทครับกรอบแนวต้านก็จะอยู่ที่ 34.20 นะครับล่าสุดในส่วนของเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ 104.12 นะครับเงินบาทแข็งค่านะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับสำหรับคนที่รอซื้อครับก็ถือว่าเป็นเงินบาทแข็งค่าก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำในบ้านเราครับ ในส่วนของดอลลาร์นะครับก็อ่อนค่าลงนะครับโดยได้รับแรงกดดันนะครับจากสัญญาณบ่งชี้ถึงการชะลอตัวทางเศรษฐกิจในสหรัฐนะครับหลังจากที่รายงานข้อมูลเศรษฐกิจของทางสหรัฐล่าสุดเนี่ยสะท้อนภาพของการชะลอตัวลงของเศรษฐกิจครับขณะที่ตลาดนะครับก็ต่างรอดูในส่วนของการเปิดเผยตัวเลข GDP ที่จะมีการประกาศในวันนี้นะครับแล้วก็รอดูผลการประชุมของทางเฟดที่จะมีการประกาศในสัปดาห์หน้านะครับช่วงบ่ายนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์นะครับก็ยังคงปรับตัวอ่อนค่านะครับอยู่ที่ 104.4 นะครับดอลลาร์อ่อนค่าอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำนะครับสำหรับในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคจากในกราฟ Time Frame ราย4ชั่วโมงราคาทองคำแม้จะเห็นสัญญาณเชิงบวกขึ้นมาบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากนักการสร้างจุดสูงสุดใหม่ของราคานะครับถือเป็นสัญญาณที่ดีครับถึงแม้ว่าแรงซื้อเนี่ยจะยังคงมีน้อยอยู่ก็ตามตอนนี้นะครับราคากลับมาเคลื่อนไหวในกรอบสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับการที่ราคานะครับกลับมาเคลื่อนไหวในกรอบสามเหลี่ยมแบบนี้แปลว่ากำลังรอเลือกทางออกจากกรอบสามเหลี่ยมนี้อยู่ครับคือสามารถที่จะ ปรับตัวขึ้นไปได้ไกลนะครับในกรณีที่สามารถทะลุผ่านแนวต้านไปได้หรือว่าปรับตัวลงมาได้แรงเช่นกันนะครับในกรณีที่หลุดจากแนวรับนะครับ แต่ถ้าดูจากภาพรวมใหญ่นะครับยังคงอยู่ตามเทรนใหญ่ที่เป็นขาขึ้นนะครับที่พร้อมเตรียมตัวไต่ระดับขึ้นได้ต่อแต่ก็ยังคงต้องระวังแนวต้านนะครับแถวๆ 2,010 เหรียญนี้ไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นแนวต้านสำคัญเลยทีเดียวครับที่ค่อนข้างจะแข็งแรงหากสังเกตนะครับราคาเนี่ยขึ้นมาทดสอบหลายครั้งแล้วนะครับยังผ่านไปไม่ได้สักทีนะครับบริเวณ 2,010 เหรียญเนี่ย ทีนี้ครับหากสามารถผ่านไปได้นะครับก็ไปได้ไกลเลยทีเดียวนะครับทะลุผ่านขึ้นไปนะครับ ก็จะไปได้ไกลนะครับ กลับกันนะครับหากไม่สามารถยืนได้ก็มีโอกาสที่เจอแรงขายเนี่ยย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะกลับมาหาแนวรับนะครับ 1,980 เหรียญ 1,970 เหรียญที่ราคาเนี่ยลงมาปรับที่ราคานะครับปรับตัวลงมา ตอนนี้นะครับช่วงเช้าถึงบ่ายเนี่ยราคาก็น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์เนี่ยไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะรอดูทิศทางของ ปัจจัยที่จะเข้ามาอีกทีหนึ่งในช่วงตอนดึกๆครับเมื่อเราดูในส่วนของสัญญาณ RSI ครับก็ได้ขึ้นตัวอยู่เหนือเส้น 50% เล็กน้อยนะครับปรับตัวเข้าสู่โซน overbought ครับพอปรับตัวเข้าสู่โซนแรงซื้อมากเกินไปนะครับก็จะมีการพักตัวหรือย่อตัวลงมาครับหากการย่อตัวลงแล้วนะครับยังไม่หลุดต่ำกว่า 1,970 เหรียญยังเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับสำหรับมุมมองของวันนี้นะครับก็คาดว่าราคานะครับจะมีการปรับย่อตัวลงมาก่อนนะครับลักษณะนี้แล้วก็สามารถดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าจะสามารถทะลุผ่านแนวต้าน 2,010 เหรียญนี้และไปได้ไกลหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับแนะนำว่าเล่นสั้นนะครับเก็งกำไรสั้นๆเป็นรอบๆไปก่อนนะครับรอราคานะครับย่อมาตามกรอบแนวรับหรือจะตั้งรอราคาไว้ก็ทำได้นะครับแนะนำนะครับว่าเมื่อราคามีการปรับย่อตัวลงมาแนวรับให้ทยอยแบ่งเก็บนะครับเข้าออเดอร์จะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะครับเพราะราคาก็ยังคงเสี่ยงต่อการโดนทุบอยู่ดีครับโดยแนวรับแรกของวันนี้นะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้ครับ 1,985 เหรียญกับอีกแนวรับหนึ่งนะครับ 1,975 เหรียญโดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 32,100 บาทถึง 31,950 บาทโดยผมคิดจากค่าเงินบาทนะครับแถวๆ 34.15 บาทนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับเมื่อราคามีการปรับตัวขึ้นไปนะครับที่แถวๆบริเวณแนวต้านสำคัญเนี่ย2,010 เหรียญ 2,010 เหรียญ 2,020 เหรียญนี้นะครับก็อาจจะพิจารณานะครับแบ่งขายออกบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับโดยที่ราคาทองคำแท่ง 90.5 นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 32,400 บาทถึง 32,550 บาทนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีซื้อไว้นะครับทุนต่ำกว่าแถวๆ32,200 ลงมาเนี่ยตรงนี้ก็ยังคงพอที่จะเสี่ยงถือรอได้นะครับอาจจะรอไปปิดแถวๆ 32,400 32,500 นะครับแต่ถ้าพอใจกำไรบางส่วนแล้วนะครับก็ปิดออกไปก่อนก็ได้นะครับก็ต้องดูนะครับว่าในมือเนี่ยถือไว้มากน้อยเพียงใดนะครับกำไรไม่เยอะแต่ก็ได้แน่นอนนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าช่วงนี้นะครับทองคำแท่งระยะสั้นนะครับราคาอาจจะซื้อขายทำกำไรในกรอบเลยแถวๆ 32,200 34,000 เนี่ยเล่นเป็นรอบๆไปก่อนนะครับกำไร100 200ก็ยังคงพอทำได้นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการจะถือทองคำแท่งระยะยาวนะครับช่วงนี้ก็ยังคงแนะนำว่าเราดูไปก่อนนะครับ หรือเมื่อราคานะครับย่อมามากๆก็สามารถที่จะทยอยเก็บสะสมได้เช่นกันนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับแนะนำว่าเก็บเงินเตรียมไว้รอเก็บของหลังประชุมของทางเฟดสัปดาห์หน้าก็ยังคงพอทำได้นะครับแต่ถ้ารับความเสี่ยงได้นะครับลองหาจุดราคาย่อมาลึกๆแล้วก็ค่อยเข้านะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับคืนนี้นะครับมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะครับตอนเวลาทุ่มครึ่งก็คาดว่าราคาเนี่ยน่าจะเหวี่ยงรุนแรงพอสมควรเลยทีเดียวครับถ้ายังไงก็ระมัดระวังกันด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้พี่ๆท่านโชคดีมีกำไรในวันนี้ครับสวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ